การเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับคุณเอกราชนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะคุณเอกราชและก็คุณกิติกาอันนี้คุณกิติกาอาจจะรู้ดีหน่อยเพราะว่าเป็นงานมติชนเฮลท์แคร์ดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
สู้ภัยหวัด 2009 in trend ไหม
อ่า ค่ะ
นะฮะ ก็บริษัทมติชนนะฮะจัดงานมหกรรมเฮลท์แคร์เพื่อคนรักสุขภาพแล้วก็ให้พอดีเลยนะฮะว่าจะเป็นการรวมพลังสู้ไข้หวัด 2009 ให้รู้จักการรับมืออย่างถูกวิธีด้วย คุณวิทยาแก้วภราดัยรัฐมนตรีจะไปเปิดนะฮะงานมีวัน 16 คือพรุ่งนี้ จนถึงวันที่ 19 วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ก็จะมีความรู้ครบถ้วนเรื่องหวัด 2009 แล้วการจัดงานเขาก็จะให้มันปลอดภัย
ครับ
แจกหน้ากากแจกเจลล้างมืออันนี้มีแน่นอน
ค่ะ
อืม
พื้นฐาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าหายากไปดูได้ในงาน นอกจากนั้นเนี่ยนะเขามีโครงการรวมพลังหนูๆสู้ไข้หวัด 2009 แล้วหวัด
อืม
2009 ไม่ใช่โรคเดียว
ค่ะ
อืม
ต้องไม่ลืมวิคุณชีคุณย่า
ใช่
โรคที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดมะเร็ง
อืม
นะฮะ
อันนี้สำคัญมาก
ทุกโรคเนี่ย จะไปจัดงานเพื่อให้ความรู้เป็นลักษณะของการดูแลสุขภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะ กิจกรรมเพียบตลอด4งานโดยเฉพาะใครที่อยากเห็นตัวเป็นๆของคุณกุ๊กกิติกาใครเนี่ย ต้องไปในวันเสาร์ที่
เดียน เดียนเอง
18 เวลาบ่าย 2:15 น.
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เจอกันเดี๋ยวไปคุยเรื่องสุขภาพนี่แหละ
เขาบอกว่าสุขภาพของคนที่เวลาไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยดูแลยังไง
ใช่อาหารการกินเป็นยังไง
แต่ถ้าใครไม่อยากดูคุณกุ๊กก็อย่าไปวันเสาร์
ก็ไปวันอื่น
บ่าย 2:15
ไม่เมื่อกี้ก่อนเข้ามาผมไปเช็คพวกพยากรณ์อากาศแล้ววัน
ไปวันอาทิตย์ก็ได้
ฮะ
นั้นฝนตกหนักมากน้ำท่วมเลยนะครับ
ค่ะ
ทำไมฮะไม่อยากให้มีคนไปเหรอ
ไม่ต้องไปก็ได้อยู่บ้านก็ได้ท่านผู้ชมงั้นอ่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ที่นัดใครไปดูหนังก็อดไปอะสิฝนตกอ่ะ
ไม่มีมีที่ไหนคิวว่าง
นี่คุณเอกราชไปแซวน้องมีคนก็อยากดูนะว่ากุ๊กตัวจริงจะเป็นยังไงตัวจริงไม่เหมือนฮะ
แย่เลยจอย
น่ารักกว่า
หมายถึงที่พูดเนี่ยหมายถึงตัวเองนะคะ
ที่เหมือนกัน
นอกจากนั้นนะฮะยังมีต้องไปจองคิวกันหน่อยเรื่องตรวจสุขภาพ20รายการ
ค่ะ
เรื่องฟันนี่ก็สำคัญนะฮะตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบบีซึ่งจะเป็นที่มาของมะเร็งตับเยอะแยะเลย
อืม
คงจะทราบกันดี
ค่ะ
กติกาคือให้สิทธิ์ตรวจ3รายการต่อวันต่อคนต้องไปลงคิวกันนะฮะ แล้วก็ยังมีของแจกพวกสมุนไพรวันละ1ชนิด ต้นสมุนไพรวันละ300ต้น
โอ้โห
นะฮะ ก็คนรักสุขภาพไม่ควรจะพลาดโดยเฉพาะสมุนไพรไทยจำได้ใช่ไหมที่มีหวัด ต้นอะไรที่กำลังวิจัยค้นคว้าเพื่อจะเอามาดูแลเรื่องหวัดเนี่ย พุคาว หรือเตา อะไรนะคาวตองนี่ฮะท่านผู้ชมฮะต้นนี้นะฮะ ขอลากมานิดนึง อ้าวนี่ฮะนี่ดูผลของมันสิฮะเป็นตัวหนังสือเลยไม่ใช่นะฮะนี่ต้นฮะ ในการวิจัยพบว่าพลูคาวหรือว่าตะคาวตองพลูคาวนะฮะ ก็จะว่าจะเป็นพลูชนิดหนึ่ง
ใบคล้ายๆพลู
อืม
เป็นพลูชนิดหนึ่ง
ค่ะ
สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสที่เป็นสาเหตุของหวัดใหญ่และไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคเอดส์ จึงเอามาใช้ในการเพิ่มภูมิคุ้มกัน ต่อต้านพวกสายพันธุ์ใหม่ด้วย
อ๋อ
นะฮะต้านมะเร็งด้วย ในอดีตก็พวกรักษาฝีหนองในปอดปอดบวมไข้มาลาเรียแก้บิดขับปัสสาวะลดอาการบวมน้ำขับนิ่วขับระดูขาวริดสีดวงท้วาร
โอ ยหลายโรค
โรคผื่นผิวหนังฝีฝักบัวแผลเปื่อยใช้พอกในรายกระดูกหัก
อืม
คือมันสมบูรณ์แบบเหลือเกินสมุนไพรไทยเนี่ย
อืมค่ะ
นะฮะ นี่เขาใช้รักษาเรื่องปอดมาก่อนคุณเกียรติกาคุณเอกราช
ครับ
น่าสนใจไหม
โอ้โหอย่างนี้ต้องไปปลูกสักต้นละ
ถ้าเขามีแจกวันละ300ต้นเนี่ยอาจจะต้องไปหาพลูคาวหรือว่าคาวตองที่ว่านี้ในลำดับไหนถ้ามี
อืม
นะฮะ ส่วนด้านล่างผมเอาขอเข้ามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ